องโต
เออ ผู้ โอ้ย เบิดผู้ที่สองโตพี่น้องบ่เห็นนี่นะ
นี่ เอา
ชูสามผู้ ขวดเขียดถิ่มนี่ชื่อวานนี่
กูจะขัวเขียดถิ่ม
เอา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ออกมาหากินคือเก่าพี่น้อง ออกมากบหาเขียดกับป้าเนาะ มื้อนี้กะป้าเพิ่นก็ออกมาหาเขียดถ่าพี่น้อง แล้วก็ออกมานำหลังพี่น้องเลย แต่บ่ฮู้ว่าป้าลาวได้กบได้เขียดจักโตแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้ โอ้ อากาศมื้อนี้แดด ขุดพี่ยังอะนะ
จัก โอ้โห กระปูขุดบ่
โธ่ มานี่ดีเนาะ
ฮักกะมาเลย ฮักกะ
บ่ เบิ่งกันนะ
เขามาส่งยา
มา มาพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกบเบิ่งเขียดนำกัน ได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็ได้ มาเบิ่งนำกันเด้อ มื้อนี้ก็วันศุกร์ มื้อตลาด ป้าเพิ่นก็หาแนวอันไปขายลงตลาดพี่น้องเอ้ย จักได้จักเขียดจักหลายปานใดแหละ โอ้ มีแต่เขียดทรายนี่ เขียดทรายเนาะ มีแต่เขียดทราย ได้อีกแล้วนี่ หาคว้าเขียดทรายพี่น้อง หาคว้าเขียดทราย วิธีการหาเขียดทรายแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ นี่ วิถีชีวิต แน่ๆๆๆ ไปทางไหนเลย ไป ไป เด้ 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 นี่ เบิ่งตัวหนึ่ง วิถีชีวิตการหาอยู่หากินพี่น้อง เขียดทราย ชั่ว ชั่วหา
คนบ่มีก็บ่นะ
แน่ๆๆใช่เลยดีๆ เฮ้ยคือพี่เถอะเบิ่ง เฮ็ดตุปุอยู่เขียดใช่นะพี่น้องเงอะ เฮ้ยเป็นแต่แพงแต่เขียดกันนะ เฮ็ดอุปุอยู่ <laughs> เจ้านั่นก็ได้หลายโตเลยแหละพี่น้องเลย
แดดแล้วว่ะ
ไปหาเทละโตสองโตไป โอ้ ชัวชัว
ถ้ามาส่งก็เมื่อบางอย่าง มันบ่มีก็บ่มีเด้อ นี่เป็นบางบ่อน
มันบ่ซุ่มมันก็บ่มีแล้วบ่อนมี
คู่กับปูคุดกับบ่ถึง กระดกกระเดี่ย
เพื่อสิได้แต่ละโตพี่น้องเอ้ยลำบากแท้ๆเด้อหาเขียดทรายนี่
โอ้ บ่ได้มีเด้อ
โอ้ เคลียร์หาจนแปลนเบิดแถวนี่ <laughs>
<laughs>
วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของป้าคำตาพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ แล้วก็สิออกมาหาช่วงมื้อตลาดเด้อพี่น้องมื้อลงตลาด เบิ่งมาเบิ่งแนวอยู่แนวกินแล้วนี่ ได้หยังเนาะมากินมื้อนี้ ออกมาโคกมาป่านี่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เบิ่ง เนี่ยบักแข้งพี่น้อง บักแข้ง ก็น้ำสองตุก แล้วมันยังนี่ มะกล้วยสองหมาก โอ้ แนวกินป่าเรา มันยังอันนี้นะมาเบิ่งกันเด้อว่านี่ ข้าวก็บักกล้วยพี่น้อง โอ้ย
มีแต่แนวแซ่บ
ข้าวบักกล้วยบักแข้ง <laughs>
ๆตาย
เด้
ตายแล้ว
บ่ได้ซับบ่
เกือบซับปอก
โอ้ยเขียดก็ได้ห้อยนะบ่
ไม่เน่า
ไม่เน่าเหรอ เขียดมีแต่โตพอดีพอดีมีแต่โตสำคัญเลยพี่น้องนี่
มันอึดเลยแต่เก่าห้วยแอบเอาแอบเอา มันอึดแล้วเดี๋ยว หลายเท่าครัวแล้ว
แต่เก่าก็มาคุยอยู่แถวนี้บ่ เอ้ยมันหลายเตือหามันก็บ่อยากมีเลย
หลายเทื่อหามกับอยากมีแล้ว
อยากเบิดมันก็อยากดับเลยเนาะ เคลียร์หาเดี๋ยว
ไปหอห้องหน้าครับ ไปหอห้องหน้าเฮาพุ่นแหละ
นี่ นี่ได้แล้วพี่น้องนี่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 อุ้ย
เลาะขึ้นพุ่นแหละ
เขียดทราย โอ้ย
เอามาช่วย
สัวดิ นี่สองตัวเลย สองตัวพี่น้อง ไว้สิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ฝากคลิปฝากติดตามนี่เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้คลิปแต่ละคลิปให้พี่น้องชมนี่ก็โอ้ยบ่ง่ายพี่น้องเพื่อจะได้หากบหาเขียดมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตากแดดตาก นายมาฮ้อนพี่น้องโอ้ยบ่เว้า
แดดแล้วมันก็ดี
มื้อนี้แดด
ว่าสิบ่แดด
สิได้โอ้ยฮ้อนแท้ๆ
จับยัง
เดี๋ยวมา โอ้เขียดแกเป็นตะเพงแท้ๆ แน่ๆไปแล้ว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 ผู้
เฮ้ย
มันมาทางนี้เห็นบ่ นี่
<laughs>
เอ้ย แม่นบ่เลย บ่แม่น
มันแบ่งปุ๊บ
แน่ แน่ สิได้หลายตัวอีหลีเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย นั่นได้อีกแล้วพี่น้อง ฮ่า เป็นกำลังใจให้ป้าเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามฝาก เบิ่งคลิป ป้าให้จบนี่เด้อพี่น้องนี่โอ้ย เพื่อสิได้คลิปมาให้พี่น้องชมแต่ละคลิปนี่ก็บ่ง่ายพี่น้องเลย นี่แหละวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน อยู่บ้านเฮาพี่น้อง
ยังบ่มีก็บ่มีแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันบ่แม่นเนาะองยานี่
หาของหาเสา หาอยู่เรื่อยเนาะ ก็บ่อยากมีนะฮะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มา
ยังสุด เจ้าพยังสุดเลยนี่
แม่นบ่
คือบ่เห็นหยังค่ะ
บ่มีนะ
บ่อนบ่มีก็ใส่บ่อย
บ่อนบ่มีก็มีจิลี
มีจิลีเลย
บ่อนบ่มีก็มีจิลีปานจุจีพังลำพี่น้อง เอ้ย
โอ้ย เพื่อจะได้อีกครับอึด บ่อนบ่อึดก็พอได้อยู่ ตายจนใช่ละ
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตายจุกกว่า
โอ้ยสับคักแน่เนาะ ตัวพี่พี <laughs> บ่ล้มหมดของมันใหญ่โพด ตัวนี้พี่กูหมู่
ฮ่า อึดว่ะ ถ้าเห็นมันก็ของปุดแล้ว มันเสียมเหรอ
วิธี เพื่อสิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็จะได้ตัวหนึ่ง
เฮ็ดแนวใดแหละ พอได้ขายบ่ป่าพอได้หาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
โอ้ย
เลี้ยงหลานสองคนผู้ได้ป้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ได้มากก็ไปขายพี่น้อง มาก็ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานไปโรงหำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ไปเลยสิคู่มือ
หลานน่ะบ่จักดอก ความทุกข์ยากของอัน
ร้านกับจัก ร้านกับมันจะจักควมเฮา
แม่เฒ่านะ เพื่อสิได้เงินให้หลานใช้ก็บ่ได้ง่ายเพื่อสิได้อันหนึ่ง แต่ละพันแต่ละกีบก็ได้ ลำบากแท้ๆ จนว่า มีแต่กระดูกพุ่นแหละพี่น้อง
บ่มี เบิดบ่เห็น
เฮาหาเขียดทรายเฮาคว้าหาในนี่เนาะ
คันบ่มีมันก็คู่บาท
คู่บาทบ่ ชั่วบ่ได้มีบาทนั่น
มันก็ตอกมันเสียมเฮาเลยซูนเสียมเฮา มันก็ผืด
เออ ป้าเราเคยหาพี่น้อง เวลาเฮาเคลียร์หาเราสิฮู้จักโลดว่ามันมีมันสิต้องอยู่ในอันเสียมเรา แต่เฮานี่ห้วยคันคว้าแล้วบ่จักว่ามันมีบ่ได้นี่ ถิ่มไปหลายโตอยู่ดอก
ไปทางไหน
มักหาไปแนวนี้เนาะเขียดมักอยู่ไปแนวนี้ มันก็ซุ่มอยู่เนาะ เฮาบ่มีเนาะ เอ้ย เจ้ายังฮู้จักว่ามีเขียดปึ๊บฮู้จักปั๊บแล้วเนาะเฮาเบิ่งนำเจ้ายังบ่ฮู้ว่ามันมีเขียดได้เขียดถือ เขียหาเห็นเขียด
มันทูนน้ำในเสียมเฮา
เออ เฮาเหลียวเบิ่งอยู่ตาเฮาน่ะบ่คือบ่เห็นเขียดซั่นดอก เจ้าไปว่าเขี่ยไปเขี่ยไปบัดฮู้จักฮอดเขียด
มันบ่มีก็บ่มีแล้ว อันนี้มันก็ขึ้นมาเลย มันอยากอึดแล้วเจ้าหาข่อยหา เจ้าเสาะข่อยเสาะตั้งเทื่อเจ้ากะหมู่มากับโตเองเขี่ย มันก็บ่มี บ่ได้บ่เคยเขี่ย
ดีดีดี
โอ้ยเดี๋ยว เพื่อสิได้เนาะ
สิได้เอ้ย ลำบากแท้ๆ เขียดกันนะ เขี่ยหาจนเมื่อยยังบ่ได้พอโตถึงเทื่อก็ได้ เอามาขายนี่เฮ็ดเป็นถุงบ่ จักโตต่อ 10,000 นะ
จักแหละกำชะโลด
กำชะโลด
กาถุง 20,000
ถุงเฮ็ดถุง 20,000 โอ้ ป้าเพิ่นเฮ็ดถุง 20,000 ถ้าตีเป็นเงินไทย เป็นเงินไทยก็ถุงละ 40 บาทเนาะ แม่นบ่ ถุงละ 40 พี่น้อง โอ้ย พอซื้ออยู่ได้พี่น้อง ถุงละ 40 นี่เพื่อสิได้กิน เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เขียดนะ ให้เบิ่งเอาโลดนี่ ผู้หามาไปให้พี่น้องกินนี่มันก็บ่ได้ง่ายเด้นี่นะ
บ่มี
เห็นบ่ เขี่ยฮอบทีบ มันบ่มีโต ได้เขียดโตหนึ่ง
แต่ขวดตัวปีมีอยู่นี่
จับ
จนเมื่อยจะเฮ็ดจังนั้น
จนเมื่อยจึงเห็นตัวหนึ่ง
เฮ็ดน้อยก็บ่มี
หลานกับป้ามาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มาหาเขียดทราย
โอ้ ขี้ตานี่
โอ้ย เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ซอยเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้อง เด้อที่เขาชมคลิปก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะ บ่แม่นบ่พวม นี่คือเขียดพวมนะ บ่แม่นเนาะ
แต่เขา
หลายตัวขวะก็บ่มี
ขัวแถวนี้
ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຄວ້າຂຽດຊາຍແຕ່ພຸ້ນ ຈົນພີ້ ພີ້ ພີ້ ຄວ້າມາຮອດພີ້.
ບໍ່ທີ່
ຄວ້າຮອບທີ່ພີ່ນ້ອງ.
ມັນໃຊ່ກໍບໍ່ມີ ກໍบ่มีนะ
ແນ່ ໂຕນີ້ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ໂຕນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊົ່ວໃສ່ຫອມຫຼາຍໆເນາະປ້າ ຜັກແພວ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ສອງໂຕເລີຍນີ້ ສອງໂຕພີ່ນ້ອງ ຂຽດຊາຍ ແນ່ ສາມໂຕເລີຍ. ໂອ້ ໂຕນີ້ບາດເນາະ ໄດ້ສາມໂຕເດ້ ແນ່ ສີ່ໂຕເລີຍ. ໝານເລີຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເຮົາໝານເດີ ບາດນີ້ ສີ່ໂຕເລີຍນີ້. ໂອ້ ໄປໃສ່ຂອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເຕັມມືເລີຍ. ບັດໝານກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງນີ້ ຄາວນີ້ຄວ້າໄດ້ເດ້ນີ້ ສີ່ໂຕນີ້ ຄາວດຽວໜຶ່ງນະ. ຂຽດຊາຍມີແຕ່ໂຕພີໆ.
ຕາຍແລ້ວແມ່.
ນີ້ ໂອ້ຍເນາະ. <laughs> ວ່າອຶ່ງພຸ້ນນີ້ ແນ່ ມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໝານ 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 ມື້ນີ້ມາຫາຢູ່ຫາກິນກັບປ້ານີ້ ໝານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. บ่าวอึ่งเขยภูไทนี่
ເອົາມາຈົນ
ຕາຍແລ້ວ ໄດ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຈະເກັບຂຽດຊາຍຢູ່ເບິດມື້ ບັດນີ້ໝານເລີຍ.
ໄປລະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອີກແລ້ວ.
ຕາຍ.
ແນ່ ໄດ້ອີກແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ໂຊກໆໝານໆເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມຝາກຕິດຕາມຊ່ອງເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ປ້າຄຳຕາກັບຫຼານແດ່ນີ້. ແນ່ ໄດ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ສອງໂຕເລີຍ. ຂຽດ ຂຽດ ແນ່ ໄດ້ອີກແລ້ວບໍ່? ຜູ້ ໄປແລ້ວ ຜູ້ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ ເອົາ ເນີ ແນ່ ໂອ້ຍ.
นี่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  โอ้ยพี่น้องได้แล้ว นี่ได้อีกแล้วพี่น้องนี่ อ้าวมาไหนรีบบัดนี้ เรามานี่พี่น้องเฮ้ยรอบนี้ ว่าชัว รอบมันก็ว่าได้ดูเนาะป่าเนาะเดี๋ยว
ได้เลย
อันนั้นไหม นี่ในป่าอีกเด้อ มาดีชิมือเฮาเนี่ย พี่น้องเขียด ทรายเขียดทราย นี่อู้ ฮ่าฮ่า สุกๆมันๆพี่น้องเฮงๆปังๆเด้อคลิปตัวนี้100 ล้านวิวเด้อพี่น้อง <laughs> คือสิได้หลายอยู่ดอกวิวนี่ <laughs> มันอยู่หม่องเลิกบ่ หรือบ่เลิกก็มันก็อยู่บ่ ตื้นๆก็อยู่บ่ปะ นี่นี่นี่ นี่ อับเลยพี่น้อง <laughs> ด
ตายแล้ว
ี โอ้ย นี่ มานเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยรอบนี้รอบมานเด้อเนี่ย ได้หลายโตเลย เอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง แต่งได้แต่ง สองโต แบบมันได้การที่ๆเนาะ แบบมันได้ก็ติดๆที่ๆกัน แบบบ่มีก็บ่มีได้ ช่วงนี้ช่วงพอดีต้นดอกจานกำลังบานพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนา เดี๋ยวนี่เออ เริ่มหมานแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เริ่มหมานแล้ว หาอยู่หากินมื้อนี้ เคลียร์
เอ้า เบิ่งให้นะ กูสิขัวเขียดถิ่มสองโต
เออ ผู้ โอ้ย เบิดผู้ที่สองโตพี่น้องบ่เห็นนี่นะ
นี่ ตัวนี้เอา
ชูสามผู้ โอ้ย ขัวเขียดถิ่มซื่อๆ วานนี่
กูจะขัวเขียดถิ่ม
เออ เคลียร์ดีๆ เด้
ก็บ่เห็นหุ่งคือกัน
เออ เฮาผู้ตาดียังบ่เห็น โอ้ย ตายเลยพี่น้องเอ้ย ตาบ่หมานหาอยู่หากินเลย
โอ้โห อยู่ก็บ่เห็นเนาะ มันเขี่ยไปนำขี้ดินนี่
อ้าว พี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้อวยกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย